สวัสดีครับ พบกับรายการ AqualifeChannel กันอีกครั้งนะครับผมก็ วิกฤตนะครับเรื่องของตัวปลากระพงที่เกิดขึ้นในอดีตนะครับที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็นโควิดก็ดี หรือว่าเรื่องของปลานำเข้ามาก็ดีนะครับที่ทำให้สร้างความเสียหายกับผู้ประกอบการและก็ผู้เลี้ยงปลากระพงในบ้านเรา แต่ผมเชื่อว่าเรื่องของตัวที่เกิดปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับไม่เฉพาะปลากระพง ธุรกิจเกษตรหรือการทำเกษตรอื่นๆ ก็ประสบปัญหาไม่แพ้กันนะครับ ก็จะเป็นวงจรอย่างนี้อยู่เรื่อยไป ถ้าเรายังไม่สามารถที่จะแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นได้นะครับ ซึ่งในปัจจุบันนะครับสถานการณ์ก็พลิกกลับไปอีกแล้ว ตอนนี้ปลากระพงคือใครมีปลากระพงขายก็ถือว่า ยิ่งกว่ามีทองในมืออีกนะครับ เพราะตอนนี้จากที่บอกคือปลากระพงขาดตลาดนะฮะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของตัวคนเลี้ยงที่หายไปก็ดี หรือเรื่องของความต้องการของตลาดที่ยังมีอยู่คงเดิมนะครับ แล้ววันนี้นะครับผมเราจะมาดูย้อนดูนะครับผมสถานการณ์ที่เกิดขึ้นวิกฤตที่เกิดขึ้นในแต่ละช่วงเวลาไม่ว่าจะเป็นโควิดก็ดี หรือช่วงปลากระพงจากต่างประเทศนำทะลักเข้ามาก็ดีนะครับ ผู้ประกอบการเขามีในส่วนของการปรับนะครับ ปรับกลยุทธ์ยังไงที่จะสามารถช่วยประคับประคองให้ตัวเองรอดมาได้ รวมถึงคู่ค้าหรือ partner เขานะครับ เดี๋ยวเรามาฟังกันกับ เรื่องของตัวการตกผลึกมุมมองเรื่องของสถานการณ์ตลาดปลากระพง จากแพปลาจุ๊บจุ๋มนะครับผมแล้วก็จะไปต่อยังไงอย่างยั่งยืนเดี๋ยวไปติดตามชมกันได้เลยครับ
AQUABIZ, all the best knowledge for aquatic system.
ครับตอนนี้นะครับผมก็จะมาคุยในเรื่องของตัว สถานการณ์เรื่องของตลาดปลากระพงในภาพรวมที่ผ่านมาทั้งในส่วนตัวภาคใต้แล้วก็ในภาพรวมในประเทศนะครับ ก็วันนี้ก็คนที่จะมาให้ข้อมูลหรือว่านั่งคุยกันก็พี่เดฟแห่งแพปลากระพงจุ๊บจุ๋มนะครับผมสวัสดีครับพี่เดฟครับ
สวัสดีครับ
แนะนำตัวนิดนึงครับสั้นๆสั้นๆ
ก็เดฟครับ ทุวพลเทโหประการครับ เป็นรุ่นที่ 2 ของปลากระพงจุ๊บจุ๋มสุราษฎร์ธานีครับ
ครับก็พี่เดฟครับเดี๋ยวเข้าเรื่องประเด็นเลยก็คืออย่างที่รู้กันว่าในเรื่องของตัวปลากระพงที่ผ่านมาในไทยเนี่ยเราจะเจอวิกฤต หนักๆอยู่สองช่วง2ประเด็นช่วงแรกคือโควิดช่วงที่2คือก็จะเป็นเรื่องที่ปลามาเลเซียเขาถูกเข้ามาตีตลาด
ปลากระพงนำเข้า
ตรงเนี้ยคือพี่เดฟเล่าสถานการณ์โดยสรุปให้สั้นๆให้ฟังหน่อยแล้วก็เรื่องของตัวว่าเรามีการปรับแก้ยังไงบ้างในให้ไปปรับไปตามสถานการณ์จนถึงทุกวันนี้ เรียกได้ว่ามันสถานการณ์มันกลับมาสู่จุดที่ถ้าตอนนี้ใครมีปลากระพงก็ถือว่าโอ้โห
เหมือนมีทอง
เนาะ เหมือนมีเอาขนาดนั้นเลยใช่ไหมพี่ผมคนนอกวงการเลยไม่กล้าเปรียบเทียบไงต้องให้พี่เดฟเปรียบเทียบ
เผลอๆอาจจะมีค่ามากกว่าทองก็ไม่แน่
เล่าให้ฟังหน่อยพี่
งั้นสรุปเรื่องที่หนึ่งก่อนเรื่องที่หนึ่งก็สถานการณ์ วิกฤตขั้น ครั้งแรกก็คือเป็นของโควิดเนี่ยสั้นๆก็คือช่วงนั้นเจอทุกคนทุกวงการ
ถูกต้อง เราโดนล็อกดาวน์
ทุกเศรษฐกิจเจอหมดคราวนี้
ชิบหายกันหมด
ที่แพปลาทำได้ก็คือประคับประคองการจับปลาจากครั้งละ3ตัน5ตันลดยอดจับลง เหลือแค่ประคองตลาดให้พอมีกินพอมีใช้ถามว่ายอดดีไหมไม่ดีแต่ว่าด้วยช่วงเวลานั้น โชคดีอย่างหนึ่งก็คือทางจุ๊บจุ๋มได้รับการช่วยเหลือจากทางบริษัทอาหาร ปลาค้างบ่ออาหารก็ยังส่งต่อ
ก็คือมัน
ไม่มีขาด
มีอาหารให้ลูกให้คนเลี้ยงใช้ต่อ
ใช่ ใช่ไม่ได้ขาดช่วงอะไรเหลือแต่เมื่อไหร่ที่แพพร้อมจะจับครั้งละเยอะๆลูกบ่อพร้อมอยู่แล้วเพราะเขาอยากจับเพราะณเวลานั้นมีปลาค้างบ่อมากไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ ใต้ก็ดีหรือว่าทางพื้นที่แม่กลองแปดริ้วก็ดีค้างทุกคนปลาไม่มีที่ระบาย
อืม
โดยส่วน ของทีมงานจุ๊บจุ๋มก็ ใช้เวลาพอสมควรจับจนหมด ได้รับการช่วยเหลือจากทางบริษัทอาหาร
อืม
ก็อันนี้ต้องขอขอบคุณทางบริษัทอาหารทุกๆบริษัทที่เข้ามาช่วยเหลือ
อืม
วิกฤตครั้งที่1 2ก็คือหลังจากโควิดแล้วเราก็มาเจอเรื่องของปลากระพงนำเข้า
ครับ ใช่เราเจอกันหลายรอบเลย
เข้าเรื่องแล้ว คราวนี้วิกฤตของปลากระพงนำเข้าเนี่ยผมมองว่า มันเป็นวิกฤตที่จะอยู่กับเรา น่าจะไปตลอด เกษตรกรบ้านเราวันนี้ต้องรู้จักปรับตัวเพื่อเป็นคู่มวยให้ได้เป็นคู่ชกให้ได้
อืม
วันนี้ถ้าขึ้นเวทีไปแล้วเรา ยังขาดการซ้อมยังเลี้ยงปลากระพงในต้นทุนที่แพงกว่าเพื่อนบ้าน ไม่ว่าจะวิกฤตปลาจากประเทศไหนเราก็แพ้หมด
เออ ทำไมตรงเนี้ยพี่มันติดอยู่ในผมก็อดคิดไม่ได้ว่าเฮ้ยทำไม ต้นทุนเขาถูกกว่าเรา
ต้นทุนเขาถูกกว่าเราไหม ผมว่าบางช่วงเขาก็มีช่วงที่ถูกกว่า
อืมเพราะอะไร
ช่วงที่แพงกว่าเขาก็มี
เพราะอะไรเขาถึงได้รับการช่วยเหลือหรือว่ายังไงครับในตรง
ในบางช่วงผมว่ามองว่ารัฐบาลเขาสนับสนุน อุดหนุนอาหาร
อา
คนที่เอาปลาไปเลี้ยงก็
Subsidize ค่า
ใช่ด้วยได้รับการสนับสนุนค่าอาหารจากทางรัฐบาลเพื่อดึงดูดให้มีพ่อค้าหรือนักลงทุนเข้าไปเลี้ยงปลาในพื้นที่ของเขาแต่บ้านเราไม่ใช่บ้านเราคือเกษตรกรจริงๆที่เลี้ยงปลาอยู่จริงๆ
อาหารให้ ครับ อืม
เวลาถูกผลกระทบ มา100ก็กระทบทั้งร้อยเพราะงั้นเกษตรกรบ้านเราอาจจะต้องมีการปรับตัวแข่งขันหรือเปรียบมวยให้ได้กับ
ครับ
ปลาเพื่อนบ้านให้ได้
ประเด็นนี้ก็คือเท่ากับว่าเรื่องของตัวราคาอาหารบ้านเรากับบ้านเขาไม่ได้ต่างกัน
ผมมองว่าไม่ได้หนี
แต่ภาครัฐเขา
สนับสนุน
สนับสนุนช่วยเหลือเกษตรกรเขาจริงๆ
อืม ใช่
ครับ
ใช่
ตรงนี้ทำให้เขาแบบว่าได้เปรียบอย่างน้อยเนี่ยสมมุติ
ใช่
subsidize ค่าอาหารให้10บาทก็เท่ากับว่ามาลดกับเอามาลดต้นทุนได้เลยนะกิโลละ10บาทเลยอะ
ใช่ครับก็ใช่ใช่
หายไปเลยสมมุติว่า
ใช่
นี่คือประเด็นแรก
ใช่
ที่ทำไมปลามาเลถึงเข้ามาตีตลาดบ้านเราแล้วถูกกว่าได้
สองก็คือพลังงานพลังงานก็ถูกกว่า
อืม
น้ำมันถ้าเป็นประเทศเพื่อนบ้านก็บ้านเราอยู่ประมาณ33บาท
ครับ
ประเทศมาเลน่าจะอยู่วิ่งอยู่ประมาณ 2ลิงกิต
10 16 บาท
7บาท
อ๋อ7บาท
7 7คูณ2 18บาทยังไม่ถึงเลย อันนี้คือน้ำมันบ้านเขาแต่ว่าเราก็ไม่ได้มองว่า
อืม ครับ
แน่นอนแหละว่าเราเสียเปรียบแต่ว่าเกษตรกรไทยก็ต้องหาทางรอดให้ได้อย่างเช่นพลังงานทางเลือกโซลาร์เซลล์เอยอะไรเอย
อืม
ผมยังมองแย้งเรื่องอันนี้อาจจะต้องข้ามเรื่องของวิกฤตแล้วนะผมมองว่าบ้านเราอาจจะต้องมีการช่วยเหลือ แข่งขันในด้านพลังงานให้มากกว่านี้เพราะวันนี้เวลาเจอวิกฤตแต่ละครั้งจากครั้งที่1ก็ดีครั้งที่2ก็ดีรัฐก็จะเข้ามาอุดหนุนช่วยเหลือ30บาทต่อกิโลจำนวนครัวเรือนละ500โลครัวเรือนละ1,000กิโลอันนี้ผมมอง
อืม ก็เรียกว่าแทรกแซงกลไกตลาดซึ่งมันไม่ยั่งยืน
ไม่เสถียรไม่เสถียรภาพแต่วันนี้ถ้ากลับกันรัฐนะช่วยเหลือให้เกษตรกรเข้าถึงพลังงาน0บาทเนี่ยคือโซลาร์เซลล์พวกนี้
อืมมันไม่ยั่งยืนนะ ราคาถูกลง
ใช่ถ้าเขาได้รับการช่วยเหลือเรื่องพลังงานพวกโซลาร์เซลล์พวกนี้
อืม
ในราคาที่ถูกหรือ 0% ล่ะอันนี้น่าสนกว่างบ30 บาทที่เอามาทิ้งให้เกษตรกรช่วยเหลือ
เอามาชดเชยราคาให้
ใช่เพราะว่าอย่างน้อยอุปกรณ์พวกนี้จะอยู่กับติดตัวกับเกษตรกรไปไม่ว่าคุณจะไปเลี้ยงกุ้งเลี้ยงปลาเลี้ยงอะไรก็ดี
อืม
อุปกรณ์ตัวนี้ก็อยู่ติดตัวกันไปอาจจะทำในรูปแบบของกองทุนก็ได้
ครับ
ผมมองว่าอาจจะต้องให้อุปกรณ์เขาบ้างแหละแต่ดีกว่าการที่จะให้งบ30
อืม อืม
บาทแล้วก็ทิ้งเปล่าไป
ครับนี่คือเขาเรียกว่าจุด pain point ของวงการเกษตรบ้านเราเลยนะไม่ว่าจะไม่ใช่แค่ปลากระพงอย่างเดียวนะพี่เดฟ
ใช่
เรื่องของตัวไม่ว่าจะเป็นต้นทุนการผลิตที่สูง
พลังงาน อืม
ทางประเทศอื่นเขาภาครัฐช่วยอุดหนุนเรื่องของตัวช่วยเหลืออาจจะเป็นช่วยเหลือ
อืม ช่วยเหลือ
อุดหนุนก็โอเคมันมีความสุ่มเสี่ยงอีกมุมหนึ่งบางทีอาจจะโดนเรื่อง
อืม
anti dumping
ใช่
แต่ว่าในเรื่องของการช่วยเหลือมาตรการต่างๆที่หลายๆเรื่องเอามารวมกันคิดว่าน่าจะช่วยในการแข่งขันได้ตรงนี้คือเกษตรกรบ้านเราก็ต้องปรับตัวและแข่งขันด้วย
อืม อืม ใช่ๆ ต้องปรับตัวครับไม่ใช่จะนอนรอแล้วก็ได้รับการช่วยเหลือจากภาครัฐอย่างเดียวว่าเดี๋ยวพอปลามันถูก ก็จะรอ30บาทช่วยเหลืออย่างเดียวไม่ใช่เพราะงั้นเกษตรกรก็ต้องปรับตัวเอง
อืม
รู้จังหวะการเลี้ยงปลารู้จังหวะรู้ยังไงก็รู้ว่าลูกปลาออกมาใหม่ทุกคนแห่ลงกันชุดแรกหมดเลยทำไมไม่รอชุด2บ้างล่ะ
เราไม่จับพร้อมเพื่อน
เพราะว่าเวลาไปจับเนี่ยไอ้ชุดแรกเวลาลงมาปุ๊บผลผลิตนับไป5เดือนหรือ6เดือนเริ่มจับได้ถ้าเราเว้นระยะรู้จักช่วงระยะเวลาในการทำงานถ้าเราทำงานพร้อมกันแล้วไปจับพร้อมกันหมดแพก็ทำงานไม่ทันเพราะตลาดวันนี้ตลาดปลากระพงวนอยู่แต่ในเมืองไทย
อาครับ
ต้องถามผู้หลักผู้ใหญ่ว่าทำไมวันนี้ยังส่งออกไปไม่ได้อันนี้ฝากคำถามไว้ก่อนไม่เป็นไรข้ามไปคราวนี้เรื่องจังหวะการลงลูกปลาเนี่ยก็คือเกษตรกร
อืม ครับ
อาจจะต้องเรียนรู้ศึกษาช่วงไหน ปลากระพงขายดี ใช่ไหมครับช่วงไหนลูกปลา ราคาไม่แพงก็ใช้ช่วงจังหวะตรงนั้นนั่นแหละเป็นช่วงจังหวะของการลง
ลดต้นทุนของเราด้วย
ใช่ หาจุดที่ตัวเองคิดว่าน่าจะเข้มแข็งได้อยู่กับแพที่สามารถจับปลาได้ตลอดทั้งปีมีออเดอร์ตลอดทั้งปีเนี่ยผมว่า
อืม
เกษตรกรเองก็ต้องปรับตัวด้วยเหมือนกันไม่ใช่จะรอคอยแต่ภาครัฐให้มาช่วยเหลือสนับสนุน
อืม ครับวันนี้เรามีโปรโมชั่นดีๆนะครับมาแจ้งกันนะครับสมัครสมาชิกนิตยสาร AQUABIZ นะครับ2 ปีจากราคาเต็ม 2,200 บาทเหลือเพียง 1,200 บาทเท่านั้นนะครับเพียงสแกน QR Code ด้านล่างนี้เลยครับเท่านั้นยังไม่พอท่านยังจะได้รับชุดตรวจสีย้อม EHP ใต้กล้องจุลทรรศน์นะครับผม1ชุดตรวจได้100 ครั้งนะครับจำนวน1ชุดไปตรวจที่ฟาร์มนะครับสำหรับคัดกรอง EHP ในฟาร์มของท่านนะครับรีบหน่อยนะครับของมีจำนวนจำกัดนะครับผม มาเรื่องของตัวนี้บ้างพี่เข้าในเรื่องของการปรับตัวของเอาการแบบว่าปรับตัวเอาตัวรอดวิกฤต ในเรื่องของปลานำเข้าของมาเลเนี่ยของจุ๊บจุ๋มอะพี่
โอ้ จุ๊บจุ๋มน่าจะโดนหนักกว่าใคร
อ่ะ เล่าให้ฟังหน่อยพี่เราเจออะไรแล้วเราทำยังไงคือ เราก็เขาเรียกว่าอะไรเราก็ซื้อปลามาเลเหมือนกันแหละเพียงแต่ว่าเรามีการบริหารจัดการยังไง
ถูกยอมรับเลยครับยอมรับเลยว่า
อ่ะ เพราะว่าราคามันถูกแบบ
ช่วงแรกที่ปลามาเลเข้ามาได้เนี่ยช่วงที่มาเลเขาเลี้ยงได้ไซส์ที่เขาใช้ เป็นหลักเลยคือ 4-5 ขีด 4-5-6 ขีด หลังจากนั้นน่ะ7 8 9 10เขาไม่มีตลาด
บ้านเขากินเป็นไงนะพี่เดฟเขา
4 5 6เป็น à la carte เป็นจานเดียว
4 5 6 ก็คือถ้าสมมติว่าเราไปกัน4คนก็คือปลาขนาด4 ถึง 6 ขีด4ตัวเสิร์ฟ4ตัวตัวละคนละตัว
ใช่สั่งสเต็กปลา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 เขาก็จะไม่ใช้ปลาตัวใหญ่เกินไป
อืม บ้านเราจะเป็นไซส์ปลาจานเพราะว่าสั่งมาตัวใหญ่ตัวเดียวแล้วก็แบ่งกัน
โต๊ะจีน โต๊ะจีนจะต้องไป8 9 10ประมาณนี้แล้วก็จ้วงกันคนละ1
อืม
2 3คำอันนี้พอได้แต่คราวนี้ฝั่ง
อืม อืม
KL ฝั่งสิงคโปร์เนี่ยเขาจะใช้เป็น à la carte เป็นจานเดียว
เป็นจานเดียว
สเต็กปลาก็1ชิ้น1ตัว สวยงามสวยงาม บ้านเขาจะใช้แค่นั้นเลยถามว่าราคาดีไหมราคาดีแต่พอเกินจาก4 5 6 ขีดมาแล้วเนี่ย แทบจะตลาดเขาน้อยราคาไม่ได้ว่าจะ
อืม เป็นตลาดที่เขาไม่ใช้อะเอาง่าย
ใช่ตลาดที่เขาไม่ใช้7 8 9 10โอ้โหผลักมาเมืองไทยได้หมดเลย คราวนี้ทำยังไงล่ะปลาตัวเนี้ยมันก็เลยมีราคาถูก เพราะในดอกแรกอะ4 5 6 ขีดอะมาเลเซียกำไรแล้ว
ๆได้กำไรแล้ว
ใช่4 7 8 9ก็มาเอาทุนกลับที่เมืองไทย
อืม
คราวนี้ช่วงที่เข้ามาเริ่มแรกๆเนี่ยถามว่ากระทบไหมกระทบเยอะเรามีลูกบ่ออยู่ประมาณ น่าจะ 30-40 บ่อนะณเวลานั้นทุกคนติดไซส์หมดเลย
อืม
ติดไซส์ปลาจานจับได้แต่จับไม่ได้
7 ขีดถึงโล
ใช่ติดไซส์ปลาจานพร้อมจับ
แต่จับไม่ได้
แต่จับไม่ได้ เพราะว่าปลามาเลมาถูกกว่า เราเห็นได้จากยอดขายของเราทำไมแม่ค้าคนนี้หายไปทำไมลูกค้ารายนี้หายไป อ๋อ มีการสั่งปลากระพงจากมาเลขึ้นมาใช้เอง
อืม
ตามจำนวนที่เขาต้องการใช้ คราวนี้มาเลเซียเข้ามาในจังหวะที่ เขาเรียกอะไรอ่ะ เข้ามาในจังหวะที่เรามีของเยอะ เขาก็ผลักออกมา ทำให้ตลาดบ้านเราณเวลานั้นน่ะประกอบกับตลาดมัน เพิ่งจะเริ่มต้นกลับมาขายได้ก็มาติ
เละ เละเลย
ดราคากันอีกพอติดราคาก็ต้องใช้วิธีการ จุ๊บจุ๋มใช้วิธีการสั่งปลามาเลมาส่วนหนึ่ง แล้วก็จับปลาของตัวเองลูกบ่อกลุ่มของลูกบ่อเราเนี่ยอีกส่วนหนึ่งเพื่อเอากำไรจากฝั่งของมาเลเซียเนี่ยมาใส่ในกระเป๋าซ้ายแล้วพอจับลูกบ่อเราก็เอามาใส่ข้างขวาแล้วก็สลับเกลี่ยกันอย่างนี้แหละ
อืม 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 หมายถึงว่าเราบริหารจัดการตรงที่ว่าเราซื้อปลามาเลที่โอเคราคาถูกกว่าปลาในประเทศ
ถูกกว่า
แล้วก็เอาส่วนต่างที่เราได้ซื้อถูกกว่าเนี่ย
อุดหนุนลูกบ่อเรา
เอามา subsidize ลูกบ่อเรา
ลูกบ่อเรา
ครับตรงเนี้ยเท่ากับว่าเราก็สามารถที่จะรักษาเรื่องของตัว balance เรื่องของตัว
ใช่
ลูกค้าได้
ลูกบ่อของกลุ่มจุ๊บจุ๋มเนี่ยพอจะอยู่กันได้ที่ราคาที่เราจับ
อืม
ราคาที่เราจับถือว่าเป็นราคาที่เราคิดว่าเราน่าจะพอช่วยเหลือให้เขาเอาตัวรอดได้ในกรอบนั้นๆไปแล้ว
อืม
นั่นแหละครับแต่ว่าถามว่าต่ำที่สุดไหมไม่ภาคกลางไม่ว่าจะเป็นแม่กลองก็ดีแปดริ้วก็ดีจับถูกกว่าจุ๊บจุ๋ม หลายบาทเลย
อืม
หลายบาทเลยฮะแต่ว่าลูกบ่อของเราก็ถือว่าได้นะในราคาที่พอสมควร
เขาเรียกว่าประคับประคองกันไป
ประคับประคองกันไปก่อนให้จบครอบกันไปก่อน
อืมคล้ายๆกับที่จุ๊บจุ๋มนี่แพจุ๊บจุ๋มเราอยู่สุราษฎร์ก็อาจจะเป็นเหมือนกับว่า ช่วยเป็นตัว buffer เอาปลาจากมาเลแทน
ใช่แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือปลามาเลเนี่ยด้วยว่าทางกายภาพเนี่ยปลาจากข้างบนก็คือโซนแม่กลองก็ดีแปดริ้วก็ดีถ้าจะลงใต้เนี่ย จะต้องมาถูกมาเจอ รัฐกันชนก็คือจุ๊บจุ๋มนี่แหละเป็นรัฐกันชน
รักกันชน
เรียกว่ารัฐกันชนแล้วกันไอ้มาเล
มี กองกำลัง เยอะใช่ไหมฮะ
ไอ้ใช่ใช่ใช่ไอ้มาเลเนี่ยเวลามันจะขึ้นมาเนี่ยมันก็จะมาคาราคาที่ชนจุ๊บจุ๋มเนี่ยจุ๊บจุ๋มเข้าไปได้เท่าไหร่เพราะว่ามันก็จะบวกค่าขนส่งค่าเดินทางการจัดการมาจบที่จุ๊บจุ๋มที่ราคาเท่านี้อ่ะโอเคมาเราก็ใช้วิธีนี้แหละเกลี่ยไปเกลี่ยมา
ก็ต้องโดนเราโดน อืม
ลูกบ่อเราก็เลยพออยู่ได้ที่ใช้คำว่ารัฐกันชนมันอย่างนี้เพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยตอนที่ปลามาเลยยังไม่เข้า จุ๊บจุ๋มมีตลาดส่งออกไปถึงกระบี่พังงาภูเก็ตซึ่งเป็น3จังหวัดท่องเที่ยวเลย
ท่องเที่ยวเลยอ่ะ
จังหวัดกระบี่พังงาภูเก็ตไม่มีพื้นที่เลี้ยงปลากระพง พอสำหรับบริโภคในจังหวัดอยู่แล้วโดยส่วนใหญ่ แทบจะ ผมว่า 90% เลยนะเป็นปลาจากพื้นที่แม่กลองจากแปดริ้วจากพื้นที่
อืม ภาคกลางลงไป
จากปลาในเมืองไทยแทบทั้งนั้น
ครับ
พอวันหนึ่งมันมีปลามาเลเข้ามาเนี่ยมันก็เลยทำให้ Market Share ตรงนี้ของจุ๊บจุ๋มหายไป
อืม
จุ๊บจุ๋มแทบจะไม่ได้เข้ามาในกระบี่พังงาภูเก็ตเลยเพราะว่าปลามาเลเนี่ยเข้ามายึดครองหมดแล้ว
อืม
เพราะงั้นในส่วนที่จุ๊บจุ๋มทำได้คือการรักษาตลาดเดิมๆคือพื้นที่ในสุราษฎร์นครชุมพรรักษาไว้ให้ได้ก่อน
ให้ลูกค้าให้ลูกบอร์ดเราอยู่ได้
ใช่ ให้ทั้งลูกบ่อเราอยู่ได้ก่อนแล้วก็ลูกค้าที่ใช้ปลาจากเราไม่หนีไปไหน
อืม อืม
อันดับแรกเนี่ยคือที่เราต้องทำ
ที่เป็นเหตุผลว่าทำไมเราต้องซื้อปลามาเลยเพราะว่าเราเอามาเขาเรียกว่าเอาส่วนต่างหรือเอาตรงเนี้ย
ถูก ใช่
มา balance กับตัวลูกค้าเราให้เราสามารถอยู่ในกลุ่มของเราได้ประคับประคองกันไปผ่านสถานการณ์พอตอนนี้
ใช่ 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 กลุ่มใช่กลุ่มอื่นอาจจะอยู่ลำบากนิดนึงเพราะว่าอะไรอ่ะเพราะว่าในเมื่อถ้าอย่างเป็นถ้าเป็นพ่อค้าหรือว่าแม่ค้าบางคนซื้อแต่ปลามาเลเข้ามาขายเนี่ย
เพราะ อืม
ถามว่า กำไรตรงนั้นน่ะเขาไม่ได้เอากลับมาช่วยเหลือคนที่เลี้ยงปลา
อืม
เมืองไทยเลย ผมว่าตรงนี้มันก็ไม่แฟร์
ครับ
สักเท่าไหร่แต่จุ๊บจุ๋มเองอ่ะ
แล้ว
ช่วยเหลือปลาในเมืองไทยด้วย
อืม
มันก็เลยเป็นอะไรที่เราไม่โดนแรงกระแทกจากคนเลี้ยงปลาในพื้นที่สักเท่าไหร่
แล้วก็สิ่งที่มันเกิดขึ้นที่มันสะท้อนออกมาณปัจจุบันก็คือว่า จากเรื่องของตัวเหตุสถานการณ์ตัวนั้นทำให้คนเลี้ยงปลากระพงหายไป 40% แล้วแล้วก็ทำให้ตรงเนี้ย ถึงขนาดที่ว่าตอนนี้ก็คืออย่างที่พี่เดฟบอกว่า
ตอนนี้ปลากระพงขาด
ปลากระพงขาด
ณวันนี้ปลากระพงเมืองไทยแทบจะ ไม่มีพอใช้
อืม
ไม่มีพอใช้ถามว่าแล้ววันนี้ขายปลาอะไรกันนะวันนี้ก็กลายเป็นว่าเราต้องไป นำเข้าปลา frozen มาจากประเทศเพื่อนบ้าน
อืม
ปลากระพงนี่แหละแต่มาในรูปแบบ frozen
อืม แต่
แทน
แทนระหว่าง
ซึ่งเสียดายโอกาสมากๆเลยถ้าวันนี้เมื่อสัก6 เดือนย้อนกลับไปเนาะถ้าวันนั้นเกษตรกรไทย
อืม
มีกำลังนะถ้าได้ลงไว้ก่อนหน้านี้แล้วมาออกในช่วงที่ราคาดีๆอย่างเงี้ย
อืม
ทุกคนสามารถลืมตาอ้าปากได้เลย
แต่ก็ต้องยอมรับว่า
แต่ก็นั่นแหละวัน
ทุกคนก็ไม่หมดแรงไปหมดแล้วหมดเขาเรียกว่าหมดสายป่านไปหมดแล้วขาดทุนหมดแล้ว
นั้นมีความเสี่ยง วันนั้นมันก็มีความเสี่ยงแหละว่าถ้าเกิด ผู้หลักผู้ใหญ่ไม่ได้ ช่วยเหลือเรื่องนี้อย่างเต็มตัวเนี่ยปลากระพงมาเลก็ยังเข้ามาได้
อืม
แบบ 100%
อืม
แต่วันนี้มันถูก ผู้หลักผู้ใหญ่ของเราช่วยเหลือ
ชะลอ
โดยการชะลอโดยการเข้มงวดเรื่อง
ยกมาตรฐานการตรวจมาตรฐานให้เข้มงวด
ใช่ ใช่พอยกมาตรฐานเรื่องการนำเข้ามาอย่างเข้มงวดแล้วเนี่ยมันก็เลยทำให้จริงๆวันนี้เกษตรกรไทยต้องกลับมาตั้งหลักคิดดูนะว่า
อืม
วันนี้ถ้า มีมาตรการแบบนี้ เกษตรกรไทยจะสามารถอยู่ได้ไหม
ครับ แต่ก็ต้องยอมรับในจุดหนึ่งว่าถ้าเขาสามารถที่จะยกระดับมาตรฐานในการผลิตเขาได้เขาก็สามารถที่จะเข้ามาได้เหมือนเดิมนะ
ถูกใช่
ตรงนี้คือเท่ากับว่าอย่างที่พี่เดฟสื่อตอนแรกคือเกษตรกรเราก็ต้องปรับตัว
ก็ต้องปรับตัว
ต้องพัฒนาตัวเอง
เป็นคู่มวยให้ได้ไม่ใช่ สู้กันไม่ได้เลยอย่างเงี้ย
อืมครับผม
ถูก
อีกประเด็นหนึ่งครับพี่เดฟที่เราติดเอาไว้ก็คือเรื่องของการส่งออกปลากระพงไปขายต่างประเทศตรงนี้อ่ะพี่อยากจะฝากอะไรกับส่วนที่เกี่ยวข้องบ้าง
จริงๆวันนี้ก็ผ่านมาหลายปีแล้วนะครับที่ผู้หลักผู้ใหญ่ของเราเนี่ย
อืม ครับ
โดยท่าน นายก คุณสุทธิเนี่ยนะครับก็กำลังดำเนินการอยู่ก็อาจจะใช้เวลานานไปนิดนึงถามว่าคนเลี้ยงปลาไทยยังไงคอยครับเพราะผมมองว่าสัตว์น้ำที่เป็นสัตว์เศรษฐกิจเนี่ยไม่ว่าจะเป็นกุ้งก็ดีหรือปลากระพงก็ดี กุ้งเนี่ยเขาลอยลำไปแล้วเขาได้ส่งอ
อืม
อกตามมาตรฐานโลกมาตรฐานโลกมีอะไรอ่ะกุ้งก็ทำตามมาตรฐานได้ครบหมดแล้วปลากระพงไทยผมก็เชื่อว่าคนเลี้ยงปลาไทยทำได้ทุกมาตรฐานที่โลกต้องการเพราะงั้นเรื่องหลังจากนี้คือเรื่องพิธีสารของ
อืม
สัตว์น้ำชนิดนี้แหละก็คือปลากระพงขาวเมื่อไหร่ก็ดีที่สามารถส่งออกได้ ตลาดในเมืองไทย ผมเชื่อเลยว่าตลาดเมืองไทยสามารถส่งออกไป ได้
แล้ว
ทั่วโลกแล้ววันนั้นปลาไทยจะไม่พอกินแล้วก็จะไม่พอขาย
ครับ เรียกได้ว่าเป็นโอกาสที่ทำให้เกษตรกรกลับมามีรายได้เป็นกอบเป็นกำนะเขาเรียกว่าสร้างรายได้แล้วก็สร้างอาชีพได้อย่างยั่งยืนในทุกห่วงโซ่อุปทานของเขาเลยนะในเรื่องของตัวปลากระพงถ้าเราสามารถส่งออกได้นะ
ถูก ใช่ยั่งยืนถูกต้องถูกต้องเลยครับ
ก็ ยั่งยืนยั่งยืนเลยนะพี่นะแล้วก็สิ่งสำคัญคือภาครัฐ
ใช่ ต้องช่วยเหลือ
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 อำนวยความสะดวกความสะดวกสนับสนุน
ช่วยอำนวยความสะดวกช่วยเป็นพ่อค้าที่ดีช่วยเอาปลากระพงของไทยเนี่ยเอาออกไปขายติดธงชาติไทยอยู่ที่หน้าอกแล้วออกไปขายให้ได้เลย
อืม
ทำเหมือนที่ท่านนายกสนับสนุนมานั่นแหละแต่แค่วันนี้ผู้หลักผู้ใหญ่
อืม
เกินไปจาก นายกเนี่ยน่าจะลำบาก ก็ต้องมีคนช่วยท่านนายกสุทธิ
อ่า
เยอะๆหน่อย
ครับ
นะครับ
ก็ถึงฝากถึงคนที่มีส่วนในเรื่องของตัวนโยบายตรงนี้นะ
ใช่
ภาครัฐอำนวยความสะดวก ถือได้ว่าสนับสนุนเกษตรกรไปเถอะ
เกษตรกรไทยก็ต้องปรับตัว
อืมอ่ะช่วยกัน
ตามนโยบายที่เขาวางช่วยกัน
ทั้งคู่
รัฐช่วยเกษตรกรก็ช่วยคราวนี้ปลากระพงไทยผมมั่นใจว่าไปไกลได้ไปได้ทั่วโลก
อืม ครับผมเยี่ยมมากเลยครับพี่เดฟก็เห็นภาพ
ครับ
ทั้งหมดวันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่เดฟมากเลยกับเรื่องของตัวสถานการณ์ตลาดปลากระพงว่ามันเกิดอะไรขึ้นแล้วเราปรับตัวยังไงและเราสุดท้ายเนี่ยมันมีโอกาสที่เราสามารถที่จะไปต่อได้อีกนะถ้าเราช่วยกัน
ครับ ไปต่ออีกได้อีกไกลๆเลยครับได้อีกไกลๆเลยมั่นใจเลยว่าไปอีกได้ไกล
ครับวันนี้ขอขอบคุณพี่เดฟมากครับสำหรับข้อมูลขอบคุณครับ
ครับ